สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ หลังจาก พัก ชั่วโมงกว่านะครับเห็นผมถือกล้องมาก็เดินไปแล้วนะครับ ช่างอ่ำของเรา <laughs> พร้อมกับเสียงหัวเราะคึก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 นะครับ ส่วนน้องก๊อฟของเรายังอยู่ที่เดิมอ้าวลุกไปแล้วนะครับนี่ครับ ต้อง ส่ายกล้องมานะครับถึงจะ ลุกได้นะครับ มันแดดเนาะพัก พักเป็นช่วงๆนะครับ นี่ ยี่สิบกว่าเมตรนะครับยี่สิบกว่าเมตร วันนี้ต้องให้เสร็จนะครับ ถ้ารู้ว่าไม่เสร็จ น่าจะเสร็จ แม่นบอกทางก๊อฟ ครับแห้งๆอย่างนี้ เราก็จะไปดูฝั่งโน้นนะครับว่าลุงศรีกำลังทำอะไรนะครับ พอเห็นฉาบไปด้านหน้าแล้วกลับมาทีหลังแล้วนะครับ หลังจากที่ลุงปานนะครับจับเสียม ปาดหน้าปูนนะครับ ลุงศรีก็เก็บแม่นบ่ครับเก็บเป็นบ่ครับนี่ เก็บงานแล้วครับใกล้แล้วนะครับนี่นะครับ
แต่งหน้า
แต่งหน้านะครับปูนให้มันเท่ากันนะครับ นี่ครับ ลุงปานก็ เอาสามเหลี่ยมปาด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 ล่วงหน้าไปนะครับทุกทุก กระเบียดนิ้วของงานที่ทำนะครับ ช่างอ่ำก็ เดินมาแล้วครับ โอ้รอบแรก แล้วแล้วเป็นบอนี่ รอบแรก ทั่วอะไรได้นี่เนาะ โอ้ยเป็นน้ำผมสาบซ้อยแล้ว คำผมบ่สาบซ้อยนี่บ่บ่ฮอดนั่นแม่นบ่ เว้าเล่นนะครับเว้าเล่นนะครับนะ ผมทราบได้แพงเดียวนึงครับ ทอนตัวเลยครับ
ทางเดียวตัวทางเดียว หลายเพลงอยู่
<laughs> ต้องนะครับผมจะเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะครับ มันก็เหมือนนักกีฬานะครับต้องซ้อมบ่อยๆนะครับอย่างลุงศรีนี่ทำทุกวันนี่คล่อง คล่องหนึ่งคล่องแล้วนะครับ แล้วก็ร่างกายต้องรับให้ได้นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมโยกขึ้นโยกลงแบบนี้นะครับนี่ ถ้าเราไม่ทำทุกวันนี่ สภาพร่างกายเราจะรับไม่ได้นะครับ นี่ปั่นปั่นปั่นมาแล้วนะครับมันจะมีส่วนต่างส่วนนั้นก็ปั่นออกปูน ส่วนที่ ปูนไม่พอก็เติมเข้าไปนี่เขาเขาเรียกว่าแต่งหน้าปูนเนาะลุงศรีแบบนี้เนาะ มาเราจะไปดู คนตัวน้อยๆนะครับนะครับนะอยู่ผู้เดียวนะครับ เพิ่นเป็นอย่างคือไปอยู่ผู้เดียวผมจะพาไปเบิ่งนะครับนะ ส่วนช่างก๊อฟเริ่มแล้วครับเริ่มเริ่มหาเครื่องมือแล้วครับ งานละเอียดต้องเพิ่นเพิ่นว่าฮะ ถ้างานหยาบๆนี่ต้องช่างอ้ำ แต่งหน้าปูนลงฟองนี่ช่างก๊อฟครับ หิ้วถังน้ำมาแล้วนะครับ ค่อยๆย่องมาย่องมา ย่องมา แล้วก็ เหมือนจะมาแต่ไม่มานะครับ เดินกลับไปกลับมาทั้งวันนะครับแบบนี้นะครับไปแล้วครับ โอ้หาทางลง มาเบิ่งนะครับช่างก๊อฟเพิ่นสิเห็นอย่างครับ ผมจะเบิ่งเป็นบุญตาขนาดเดียวนี้นะ เห็นแต่ลุงสีเว้าย่องหรอวะ ลงมือนี่แม่
ยังเฮ็ดบ่เป็นครับ
ฮะ
เอ้ยยังเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น ต้องเฮ็ดแม่ ช่วงจังหวะนี้แหละ อืม นี่ครับเป็นการเติมปูนนะครับลักษณะการเติมปูนของช่างอำ จะเติมไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ อืม อืม แล้วเพิ่นก็นั่นนั่นนั่นเฮ็ดยัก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 เป็นนั่นนะครับ รีดรีดเขาเรียกว่ารีดหน้าปูนนะครับให้ปูนเข้ากัน บางทีมันปูนมันกับผสมมากับบ่แตกเนาะ นี่ครับ
ทำไม่ถึงแล้วแต่มัน ได้อยู่มันเหนียวได้
ที่ไหนได้ ช่างก๊อฟของเราเอาน้ำมาส่งลุงสีนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ที่ท่านเห็นเมื่อวานนี่เป็นภาพลวงตาทั้งหมดนะครับ เป็นภาพลวงตา เอาน้ำมาส่งลุงสีนะครับโอ้ยผมดีใจว่าจะได้เห็นฝีมือ น่าน่าน่าทำ เฮ็ดทำท่าถือเกียงถืออย่างแล้วนะ ล้างเกียงให้ลุงสีครับโอ้ยตัวผมอีกแล้ว นะครับก็หยอกเย้ากระเซ้าแย่นะครับ นี่ก็จะเริ่มมาแล้วครับ จะเริ่มเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บรอบสองแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูลุงปานนะครับทำอะไรทำไมทำคนเดียว นี่ลุงปานก็จะ ใช้สามเหลี่ยมนะครับ ปาดหน้าปูนนะครับ ปาดเพื่อให้รู้ว่า อันไหนมันจะ ปูนส่วนไหนที่มันเกินนะครับส่วนไหนที่มันไม่ถึงนะครับ ถ้ามันไม่ถึงมันก็จะเป็นรอย ไม่ถึงให้เห็นนะครับส่วนที่มันเกินก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับปูนจะหล่นลงมานะครับ อืม ใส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  โอ้ชำนาญมากนะครับนี่นี่นี่ส่วนที่มันเกินนะครับในไม้ปูนนะครับปูนจะหล่นลงมานะครับ จะทำให้ผนังปูนนี่จะดูเป็นเรียบเนื้อเดียวกันแม่นบอกครับลุงปาน
ครับ
ลุงปานนี่ เฮ็ดมานานอยู่ได้เนาะ
ครับ
อืม
เก้าแล้ว
ซาวกว่าปีเนาะ
ครับ
ซาวนี่คือยี่สิบปีนะครับซาวนี่ ลุงปานจะเป็นคน เก็บหน้ามันนะครับ เก็บหน้าปูนนะครับ เราก็เห็นท่านหนึ่งนะครับอยู่ตรงมุมห้องนะครับ ด้อมๆมองๆอยู่นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับน้องอดิศรนะครับ นี่ก็คือ รอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยี่สิบ ยี่สิบกว่าเมตรนะครับความยาวนะครับ ทีมงานเข้มแข็งนะครับ ต่างคนต่างหน้าที่นะครับ ช่างอ่ำ
อ๊อฟผูกเป้ามาใส่ปูนอ๊อฟ
ก็จะมีหน้าที่ลงเนื้อปูนรอบแรก ครับ แล้วก็เติมปูนรอบสองนะครับ ลงสีก็จะแต่ง ลุงปานก็จะ เป็นคนปาดหน้าปูนให้มันเสมอกัน นี่ก็คือวิธีการฉาบปูนนะครับ นะ ก็เหลืออีก เหลือปาดหน้าปูนอีกสองรอบนี่ครับ สองห้องเนาะ แล้วก็กลับไปแต่งช่วยกันแบบนี้เนาะ เสร็จไหมวันนี้ ยี่สิบกว่าเมตรนี่เสร็จนะ ถ้า
ไม่ทัน
ถ้าถ้าถ้าปูนไม่เสร็จล่ะ
คนเสร็จ
ฮะ
คนเสร็จ
คนเสร็จเอานี่สั่งออฟตอบแบบมั่นใจเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูลุงสีนะครับนะ ก็ขอบคุณครับก็มาอัปเดตการฉาบปูน ผนัง รั้วนะครับด้านนอกนะครับ ก็ทำเหมือนกันกับ ด้านในนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ